สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาหาสินค้าขายดี Amazon กันนะครับ แบบจัดสดเลย สดๆเลยจริงๆนะฮะคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับขายของนิดนึงนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของผ่าน ebay Amazon นะครับเป็นการขายออนไลน์ส่งไปต่างประเทศนะครับ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยแน่นอน ขายในเมืองไทยบางทีเนี่ยขาย100ชิ้นนะฮะคุณอาจจะได้กำไรแค่หลักร้อย แต่ถ้าเกิดคุณขายบน ebay Amazon เนี่ยนะครับ10 ชิ้น 20 ชิ้น คุณอาจจะได้กำไรวันละพันเลยก็ได้นะครับอ่ะขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยแน่นอนนะครับ ที่นี่สอนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอด และมีโปรโมชั่นคือการันตีคืนเงินถ้าเรียนแล้วขายไม่ได้ด้วยครับ สนใจก็มาดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com นะครับ แล้วก็มุมซ้ายนะฮะเบอร์ติดต่อ 0661599399 ครับ แล้วก็ถ้าหากต้องการคุยทางไลน์นะครับ ก็ติดต่อได้ที่หน้าเว็บครับ เพิ่มเพื่อนนะครับ ข้างล่างจะเป็นรีวิวนะฮะ ไปอ่านได้เลยเนี่ยไปดูรีวิวเพื่อนๆที่มาเรียนได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นรีวิวอัปเดตล่าสุดนะฮะ4ท่านนะครับ แล้วก็ถ้าหากเข้ากลุ่มนะฮะก็จะมีสแกน QR Code เข้ากลุ่มได้นะฮะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะเข้า Jungle Scout นี่เราจะเล่นกันแบบสดๆเลยนะฮะหนึ่งนะครับ การเข้ามาตั้งค่าใน Jungle Scout นะครับ เพื่อนๆก็ไปที่เมนู Product Database นะครับ Data ก็คือ Data ของสินค้านะครับ ประเด็นคืออะไรLotus เนี่ยเขามี Data สินค้าทุกอย่างที่เราซื้อไปเนี่ยเขารู้หมดว่าอะไรขายดี Amazon ก็เหมือนกันครับ แล้ว Jungle Scout เนี่ยเขาไปซื้อ Data Amazon มาครับ เขาเป็น partner ครับกับ Amazon นะครับ ไปดูหน้าเว็บ Jungle Scout ได้นะครับ เนี่ยเขาซื้อข้อมูลมาของ Amazon นะครับ ล่างสุดนะครับ เนี่ยเขาเป็น partner กันนะครับ นี่ Amazon Partner นะครับ Web Service นะครับ Partner Network เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราได้มาจาก Jungle Scout ครับ จะเป็นสินค้าขายดีบน Amazon ทั้งนั้นเลย วันนี้ผมขอไปหมวดเดิมครับ Home Kitchen Kitchen Dining เปิดออฟฟิศมาหน่อยดีกว่า นิดหนึ่งนะฮะเผื่อเจออะไรมันๆ แล้วก็ตั้งค่าด้านขวานะครับ ประเด็นคืออยู่ตรงนี้ฮะ เราไม่ต้องแบบเหมือนเล็งหาสินค้าอะไรเลยครับ เพราะการหาสินค้าขายดีบน Amazon คือดู ranking นะครับ ช่องนี้จะเป็นช่อง ranking ครับ คือเราไม่ต้องมีไอเดียสินค้าเลยเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยสมมุตินะ ขอให้ไม่เกิน 40,000 ผมใส่ 1,000 ถึง 1,200 แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นการตั้งค่าราคาแล้วก็น้ำหนักนะฮะ ผมอยากได้ของชิ้นไม่ใหญ่ แล้ว search กันสดๆเลยครับ สดๆเลยครับ take นี้พยายามจะ take เดียวผ่านนะ จะไม่ให้มีอะไร error ที่ต้องไปตัดต่อคลิปนะครับ อ่ะ เจอมาแล้วครับ อ่ะ เรามาดูไล่ทีละตัวเลยครับ โอ้นี่เป็น book นะ การ์ดอีกแล้ว การ์ดเคยรีวิวแล้วนะครับ ข้ามไปแล้วกันนะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดินลงมา นี่ลงมาอันนี้วันก่อนก็เพิ่งรีวิวไปนะครับ อันนี้ก็เพิ่งรีวิวไป เอ๊ะทำไมตัวเก่าๆขึ้นมาติด แต่นี่ผมไม่ได้เรียงนะ ไม่ได้เรียง เพราะฉะนั้นมันก็จะ พับพี่ อ๋อ นี่น่าจะเป็น calendar เหมือนกัน ช่วงนี้ปีใหม่นะครับ ไอ้นี่ก็จะขายดีนะครับ แต่เราจะไม่ได้วิเคราะห์ตัวนั้นนะ นี่อะไรเนี่ย ไม่เอาอะของบ้านเราไม่รู้จัก เอาที่แบบเราพอจะหาได้ด้วยดีกว่านะครับ อ่ะ ตัวนี้น่าสนใจ ตัวนี้ก็คือที่ทำน้ำแข็งนะครับ ผมเคยดูคลิปฝรั่งนะฮะ YouTube เขาบอกว่าถ้าทำน้ำแข็งให้มันเป็นวงกลมเนี่ย มันจะละลายช้า แล้วก็พวกบาร์เทนเดอร์ครับ ในร้านเหล้าอะไรพวกนี้ที่เมืองนอกในบาร์เนี่ยเขาจะมีฝีมือเลยนะ แบบสกัดน้ำแข็งเป็นวงกลมได้นะครับ แต่สำหรับเราคนทำไม่เป็นนะครับ มันก็จะมีนี่ขายนะฮะมันก็จะมีนี่ขายอยู่ ซึ่งธุรกิจนี้ถามว่านี่ขนาดหน้าหนาวนะ นี่กำลังเข้าหน้าหนาวแล้วเขาก็ยังซื้อนะจริงๆบางทีฝรั่งนะหน้าหนาวยังไปกินไอติมบ้านเราหน้าหนาวยังไปกินไอติมเลยนะครับ เราจะมาดูว่าและธุรกิจน้ำแข็งเนี่ยมัน work ไหมที่ทำน้ำแข็งนะครับ ก็ซื้อมาแต่บ้านเราก็คือคงไม่ได้วงกลมใช่ไหมผมก็ไปซื้อมาเพิ่มฮะที่ไหนนะ ออฟฟิศเอ๊ะไม่ใช่เด็กโฮมโปรนะครับเป็นที่ทำน้ำแข็ง เพราะให้ตู้เย็นมาอันเดียวก็ไม่คุ้มมันทำช้าเราไม่พอใจนะครับอ่ะธุรกิจนี้เป็นอย่างไร ranking เป็นอย่างไรนะครับขายดีไหมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบาร์พวก ice ball บาร์เหล้าอ่ะ แล้วมันจะละลายช้านะครับ ranking อยู่ที่ 1,200 เห็นไหมตามเป้าที่เราเล็งเลยนะครับนี่ที่เราเล็งไว้ เมื่อกี้เราตั้งค่า 1,100 ถึง 1,200 แถวๆนี้แหละนะผมไม่อยากเลื่อนโอเค ต่อไปฮะเราต้องมาวิเคราะห์ธุรกิจน้ำแข็งครับว่าหลาย ๆ แบรนด์เขาขายดี ถ้าหลาย ๆ ยี่ห้อขายดีเราก็ขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นจากการดูแล้วนะครับก็จะเป็น Ice Cube Tray ที่ผมคิดนะ อาจจะไม่เอา S ก็ได้ แล้วก็วางไปตรงนี้ครับ เหมือน Google เลยครับ ขึ้นไหม ขึ้นครับ แปลว่าคำนี้มีคนหาครับ และเราไปที่ต่อครับเมนูนี้ครับ Keyword Scout นะ นี่จริงๆ เพื่อนๆที่แชร์กับผมนะ สามารถเวลาคุณดูคลิปเนี่ยขั้นตอนที่ผมทำเนี่ยคุณสามารถหาสินค้าขายดีบน Amazon ได้ง่ายๆเลยนะฮะ แล้วก็ search ดูครับว่า keyword ที่เราคิดว่าตัวนี้มันจะมากที่สุดไหมนะครับ แต่จริงๆไอ้ตัวนี้มันจะมีลักษณะเกี่ยวกับเป็น วงกลมด้วยนะ อาจจะเป็น ball maker อะไรด้วยนะ แต่อันนี้เราดูธุรกิจทำน้ำแข็งก่อนนะครับ IQT นะครับ มีคน search 90,000 เลยเยอะสุดเลยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ search นี่ Whiskey Ice Ball Mold มันก็คือตัวนี้เลยนะ เห็นไหมคนนี้มีวิสกี้เห็นไหมมีไอซ์มีบอล แล้วก็แต่เขาเป็น maker เห็นไหม Whiskey Ice Ball Maker mold ของเขาอาจจะอยู่ตำแหน่งอื่น search เจอไม่เจอไม่รู้แต่ว่าตรงนั้นเดี๋ยวไปว่ากัน แต่เนี่ยผมจะวิเคราะห์ keyword นี้ด้วยนะครับนี่ซึ่งมีคนหา 15,000 แต่เราเอาธุรกิจหลักก่อนก็คือ Ice Cube Tray นะครับ มีคนหา 30 วันล่าสุดถึง 90,000 คน ดู ranking ครับเฮ้ผมไม่แน่ใจผม เดี๋ยวรอโหลดก่อนนะครับกำลังโหลดอยู่ ผมไม่แน่ใจว่า Jungle Scout ผมหลุดหรือยังนะฮะ ถ้าหลุดแล้วมันต้องมีการ login นะครับ อะไรที่มันเป็นสปอนเซอร์เนี่ยเขาซื้อทางลัดมานะฮะ rank มันอาจจะดูไม่ได้ชัดเจน แต่ว่าถึงสปอนเซอร์ก็ rank ดีเหมือนกันนะเนี่ย มีตัวนี้หลุดไปอ๋อก็30,000โอเค ไม่หลุด เดี๋ยวผมก็กดหน่อยว่า Jungle Scout ผมหลุดไหมโอเค หลุดจริงด้วย ไม่เข้าแล้วการเปิดสดนะฮะ แต่ว่าเครื่องมืออื่นนะครับ เราก็ยังเห็น rank อยู่นะครับ ก็แปลว่าดีนี่ด้วย rank 700 คือไม่เกิน 40,000 นี่ถือว่าดีเลยนะ นี่เห็นไหมโอ้ยธุรกิจนี้ดูเดที่ทำน้ำแข็งขนาดเข้าหน้าหนาวยังขายดีเลยนะครับ เห็นไหมหนึ่งอะ ranking ดีเลยนะครับ keyword นี้นะฮะเราไปดูหน่อย เนี่ยถ้าเราจะก่อนที่เราจะลงทุนทำอะไรอะครับ ถ้าเราศึกษาอย่างนี้ได้อะมันก็ safety เงินเราได้นะ จริงๆนะครับอ่ะเรามาวิเคราะห์ keyword นี้กันนะครับใน Google rank ดีแล้ว rank คือปัจจุบันนะฮะวันนี้ขายดีมากนะครับ แล้วข้อมูลใน Google ล่ะ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเวลาด้วยนะฮะ 12 เดือนต้องเปลี่ยนเป็น all available ด้วยนะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับนี่เครื่องบนเปลี่ยนก็ได้นะฮะ แต่ว่าตรงนี้ผมเป็นละสหรัฐแล้วก็อังกฤษนะครับอ่ะข้อมูล IQST นะครับ ถ้าดูตามจุดเริ่มต้นเมื่อ 2016 นะครับ 86,000 สูงไป 120,000 นะครับ ช่วงนี้ก็ขึ้น 200,000 กว่า แล้วจุด peak มันมีหลายจุดนะ December December แต่ปีนี้มี May เหมือนกันนะเออเฮ้ยแปลกแค่ December หน้าหนาวแต่เธอเป็นขายดีอะแต่คุณนะฮะ นี่คือธุรกิจที่ชนะโควิดอีกตัวหนึ่งครับ คุณดูนะ ปกติ May เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นหนวลท้องกำลังขึ้นหน่อยๆ แต่ May ปีนี้ก็ขึ้นเหมือนกัน แต่เห็นไหม May ปีอื่นก็ลงเห็นไหมแต่คุณดูครับนี่สูงกว่า December ของปี 2019 อีกนะครับ แล้วก็คือช่วงเวลาโควิดอีกแล้ว เพราะฉะนั้นอเมริกาวันนี้นะฮะ โควิดยังนรกแตกมากผมบอกเลยนะฮะ ล่าสุดนี้เมื่อกี้ผมดู YouTube เขาบอกอเมริกาบวกยุโรปนี่ 200,000 คนนะฮะ ขอมาดูล่าสุดซิแบบสดๆเลยนะฮะ ที่เว็บไซต์รายงานคนเป็นโควิดนะครับ อเมริกาอันดับหนึ่งแน่นอนฮะ <laughs> แต่ประเด็นคือกี่คนนะฮะ yesterday Thailand Thailand ไม่เอาไม่ดูไทยอ่ะ yesterday 140,000โหบราซิลนี่ เฮ้ย บราซิลนี่ขึ้นมา ขึ้นมันจะแซงอินเดียเลยเหรอครับ คุณดูสิสถานการณ์นะครับ แล้วยุโรปรวมกันนี่ก็ได้ 200,000 แน่นอนนะฮะ อิตาลีก็ 26,000 ไปแล้ว เพราะฉะนั้นด้วยสถานการณ์อย่างนี้บอกได้เลยว่า คนยังต้องอยู่บ้านนะครับ และธุรกิจนี้ถึงแม้จะขาลงนิดหน่อย แต่ผมว่ามันเข้าช่วง December ด้วยครับ เดี๋ยวก็จะกลับมาขายดีแน่นอนนะครับ เป็นแนวโน้มที่ขาขึ้นนะครับ 202,000 ขอเทียบ keyword ให้คุณเห็นภาพอีกนะครับ keyword Ice Cube Tray เนี่ยนะครับ ช่วงเดือน December 2019 นะครับ 202,000 แต่ถ้าเกิดคุณมี keyword อื่นอีกอันนี้มัน Ice Tray มันก็อันเดียวกัน อ่ะ silicone mold ก็เป็นไปได้ กดบวกเลยนะครับคำนี้คำหนึ่ง เมื่อกี้ 200,000 ใช่ไหม ถ้าคุณบวก keyword นี้ในช่วง December 2012 ครับ ขึ้นมา 430,000 โอ้โห แล้วบวกคำนี้นี่โหโควิดนี่มันโคตรดีเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะขายธุรกิจนี้ silicone mold มันก็ได้อยู่นะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ December 430,000สมมุติเราหาอีกว่า มันมี Ice Cube Container Cube Tray Cube Tray Cube มันซ้ำอยู่แล้วไม่เอา มันมี Rubber Mold ด้วยเหรอ มันในนี้มันหมดแล้วอะจริงๆ แต่ว่าเราเอาคำมาเพิ่มจาก Jungle Scout ก็ได้นะ เช่น โอ้ยเออ นี่เรายังไม่ได้ยกคำนี้อันนี้พอละ อย่างนั้นไม่พอละเราไม่พอละ ก็คือเห็นคุณผมจะให้คุณเห็นภาพว่า ถ้าเรายิ่งมี keyword เยอะนะครับคำเอานี่ได้เลยอย่างนั้น เอานี้ copy ดูนี้นะ whiskey ice cube ice ball mold นะครับ เอาไปบวกอีกคำหนึ่งดูนะ ใน Google ตอนนี้นะฮะ 439,000 ใช่ไหม ลองบวกไปอีกคำหนึ่งครับ ถ้า keyword ยิ่งเยอะไปเรื่อยๆครับ คุณดูครับ ปริมาณการค้นหาก็จะเป็นอย่างไรครับ เมื่อกี้ 420,000 ขึ้นมา 450,000 เห็นไหมฮะ แต่ใน Google อาจจะก็พอๆนะ ขึ้นมาประมาณหลักหมื่น ซึ่งใน Amazon ก็ search กันแค่ประมาณ 15,000 คน แต่ keyword เนี้ยมันตรงประเด็นมากๆด้วย เพราะฉะนั้นเราจะมาวิเคราะห์ keyword ที่มันตรงประเด็นหน่อยนะครับ ก็คือ Whiskey Ice Ball Mold มันจะมาออกเป็นวงกลมไง เห็นไหมเนี่ยเหมือนที่เราเจอเห็นไหมครับ เป็นแบบดีไซน์แบบวงกลมนะฮะ อ่ะ เรามาดูหน่อยว่าดีไซน์วงกลมเนี่ย ranking เขาเป็นยังไง ถ้าต่ำกว่า 40,000 ถือว่าขายดีมากๆนะครับ 1,800 แต่นี้มันสปอนเซอร์นะ จริงๆ สปอนเซอร์เราจะไม่นับนะ เพราะว่าเขาดึงซื้อโฆษณาขึ้นมา แต่อย่างน้อยเราดูขนาดซื้อสปอนเซอร์ ranking ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะสปอนเซอร์บางคน rank เป็นแสนโผล่มาก็มี อ่ะ ไปดู100กว่า 200 4,000 7,200 โอ้โห ดูข้างล่างก็ได้1,800 7,800 5,000 โอ้โห บอกเลยว่าธุรกิจนี้โคตรขายดีเลยครับ ณ ปัจจุบันดีไซน์ออกเป็นวงกลมนะฮะ ก็ขายดีมากๆ และเราจะเอา keyword นี้ไปวิเคราะห์ที่ Google เพราะฉะนั้นเราจะลบคำเก่าออกอยากรู้คำนี้เนี่ยแหละก็คือ Whiskey Ice Ball Mold นี่แหละ อ่ะ เฮ้ย แต่คำนี้มันไม่มีผลกับโควิดว่ะ อ่ะแต่ช่วงปลายปี December นะครับ ก็จะดีแต่ว่าช่วง low ก็หาหลักพันนะ ใน Google นะ แต่นี่คือ search ใน Google นะ แต่ใน Amazon rank มันสวยอะ่ะ พูดยากแต่ผมว่ายังไงก็ไปได้ครับ แล้วคุณก็บวกกับ keyword ที่เป็นCute Tray เฉยๆ เนี่ย Ice Cube Tray ขายได้ครับ work ครับ จริงๆ แล้วก็เรารู้ได้ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยนะครับ ธุรกิจแนวนี้ก็จะขายดีด้วยช่วงธันวา แต่ช่วงที่มันหน้า low มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีคนหานะ มันก็ขายได้ เพราะฉะนั้นหน้า low เราก็ขายไป แต่ว่าพอใกล้เดือนธันวาคมนะฮะ คุณต้องสต็อก แต่แปลกนะหน้าร้อนฝรั่งไม่ซื้อ ที่ทำน้ำแข็งฝรั่งไม่ซื้อหน้าร้อน ฝรั่งมาซื้อหน้าหนาว อันนี้น่าสงสัยเหมือนกัน เห็นไหม ใครจะไปคิดว่าฤดูไหน แต่ Google ไม่โกหกการค้นหาของคนบน Google ช่วยเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ ธุรกิจนี้ผมก็ว่าน่าสนใจนะครับ มี keyword ที่เกี่ยวข้อง IQT อยู่ 3,000 คำ คำที่คน search เยอะสุด IQT 90,000 คน iPack iTray iTray Whiskey Ice Ball Mold ถ้าเกิดคุณมีดีไซน์เป็นวงกลม Silicone Ice Cube Tray อีก 12,000 อย่าไปดูถูกตัวเล็กๆนะครับ ตัวเล็กๆ 3,000 แต่ถ้า 10 คำก็ 30,000 search นะครับ ยิ่ง keyword มากโอกาสที่คุณจะขายได้ก็มากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะฮะที่แชร์เครื่องมือกับ oatonline นะครับ Jungle Scout นะฮะใช้มันให้เป็นประโยชน์หาสินค้าขายดีบวกกับหา keyword จะทำให้คุณเจอสินค้าขายดีชี้เป้าได้ตรงประเด็น ดีกว่าไปลองสินค้าที่มันขายไม่ดี แล้วเงินมันจม เราเล็งหาและเพิ่มโอกาสในการขายให้มากขึ้น แล้วกำไรมันก็จะตามกลับมาหาเราเร็วๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะแชร์ไอเดียสินค้านะครับให้กับเพื่อนๆเป็นประโยชน์เราไปดูต้นทุนหน่อยไหมไปดูต้นทุนหน่อยนะครับที่ Alibaba นะครับด้วย keyword Ice Cube Tray Alibaba อันนี้มันไม่ใช่ Alibaba อยู่นี่ โอเค สมมุติซื้อนะฮะนี่ดีไซน์วงกลมนะครับ 6 ลูกนะฮะ เหรียญนึงเลยนะครับ ซื้อ100 ชิ้นก็ไม่ได้เยอะนะจริงๆอ่ะใช่ไหมนี่ดีไซน์นี้ประมาณโอ้แต่นี่ต้องซื้อ1,000 ชิ้นไม่ไหวร้านนี้ไม่บอกต้องเข้าไปคุยเนี่ยเราก็ดูวงกลมนะฮะก็ต้นทุนก็ประมาณเหรียญกว่าๆครับในตลาดเป็นไงแต่ในตลาดนี้บางทีเขาขาย2อันนะราคาขายก็10กว่าเหรียญนะครับ10กว่าเหรียญแบบ6อันอันนี้6อันชิ้นเดียวเอ้ยก็โอเคหักกำไรหักบวกลบมีสิทธิ์มีทำกำไรได้ครับไม่มีปัญหาหรือถ้าเราอยากลงทุนน้อยๆก่อนนะฮะบางทีคุยกับuser Alibaba นะครับเขาอาจจะมี user 1688 ก็ได้นะบางคนมีนะบางคนบอกเราขอคุยน้อยๆเขาส่งลิงก์ user 1688 ให้เราเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะไปดู 1688 หน่อยครับว่า ขายกันยังไง ไปเลยครับ1688นะฮะเอาลิงก์ search หายนะฮะ1688นี่ข้อดีก็คือซื้อกี่ชิ้นก็ได้นะครับไม่เหมือนอาลีบาบาที่แบบไปคุยกันยาวนะวันนี้อันเดียวก็มีนะฮะ วันนี้เป็นแบบอันเดียวเลยว่าดีไซน์ก็ง่ายดีนะอันเดียว อันเดียวเยอะเลย แต่มันไม่มีเป็นลูกๆเลยเป็นแพ็คลูกเลย1688ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เหมือนอย่างนั้นเราลองเอา keyword นี้ Whiskey Ice Ball Ice Ball โมพอไม่ต้องเอาวิสกี้อ่ะทำยิ่งเยอะเวลาหายมันจะประหลาดนะฮะเวลาวิเคราะห์เอาเต็มๆได้ใน Amazon แต่ว่า ถ้าในพวกนี้เราพยายามเอาคำที่สั้นที่สุด นี่เจอแล้วนะครับ โหถ้าซื้อน้อยก็แพงเหมือนกันนะเนี่ยแต่บางเจ้าเอ้ยแต่4หยวนนะลืมไปไม่ใช่เหรียญนะครับเป็นหยวน นะครับ44เอา5แล้วกันตีไป55ก็25บาทอะอันหนึ่งนะฮะก็ไม่ถึงเหรียญนะ อุ้ยนี่ 3.9 ด้วยถูกกว่าอาลีบาบาอีกแล้วจะบอกอะไรให้ดูนะอย่างชิ้นนี้นะกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแล้วอะขึ้นมาดิขึ้นมา อ๋อแต่ถ้าซื้อน้อย 6.6 เฮ้ย 6.6 ก็บอกโอเคแต่ประเด็นไงคุณซื้อกี่ชิ้นก็ได้ เนี่ยเอาทำไมผมต้องใส่อินเหรอหลุดเหรอ เป็นกรรม มันหลุดอะแต่เอาง่ายๆอ่ะนี่คุณจะบวก1ชิ้น2ชิ้นก็ได้แต่ผมแนะนำนะครับข้อแนะนำในการส่งสินค้าไป Amazon FBA คุณจะส่งประมาณสัก 10-15 ชิ้น Amazon เป็นการลงทุนแล้วนะครับแต่ด้วยความซื้ออย่างนี้คุณลองคิดนะเราไปคำนวณตัวเลขหน่อยสมมุตินะ ไอ้นี้มัน 6.6 หยวนละตีไป 6.6 หยวนก็ได้นะ สมมุติซื้อ15ชิ้นนะครับคูณ 6.6 หยวนนะครับแล้วก็คูณไทยบาท ตอนนี้มันประมาณ 4.7 นะครับ ลงทุน 465 บาทเท่านั้นสำหรับสินค้า 16 ชิ้นไอ้15 ชิ้น นี่แหละที่ผมบอกว่าลงทุน Amazon ลงทุนต่ำเพราะเราสั่งของแต่ว่าเราอาจจะล็อตแรกอย่างนี้ผมแนะนำ ล็อตแรกเราอาจจะซื้อหลายๆอย่างสั่งมา3ชิ้นก่อนเพื่อดูคุณภาพดูคุณภาพ ถ้าคุณภาพเขาโอเค เราซื้ออีก12ชิ้นในล็อตหลังว่าสินค้าตัวไหนโอเคแล้วก็คัดเพิ่ม เพื่อดูคุณภาพก่อนได้แต่ถ้าไม่คิดมาก400ก็ซื้อมาเลย15ชิ้นก็ได้แล้วแต่คนนะอันนี้นะอาจจะสั่งมา3ชิ้นก่อน นะแต่ว่าเนี่ยคุณก็หาสินค้าหลายๆตัวเลยแล้วก็รวมกันมาค่าส่งนะครับจากจีนมาไทยก็ประมาณกิโลละ30บาทเท่านั้นเองนะครับนี่รวมหมดแล้วนะแต่เป็นกรุงเทพนะถ้าเป็นต่างจังหวัดอาจจะมีบวกเช่นไปเชียงใหม่อาจจะบวก7บาทต่อกิโลนิดนึงแต่ว่า โอ้ย มันโลนึงมันได้หลายชิ้นค่าส่งแทบจะแบบต่อชิ้นไม่กี่บาทนี่ครับและเนี่ยเราก็มา ทำแพคเกจจิ้งนะครับออกแบบดีไซน์โลโก้สร้างแบรนด์ของเราเองนะครับอันนั้นว่ากันไป เห็นไหมครับ นี่คือต้นทุนซึ่งดูแล้วมันทำกำไรได้ เพราะต้นทุนที่ไม่ว่าจะเป็นอาลีบาบาหรือ 1688 สินค้าชิ้นนี้คงหาในไทยลำบากนะฮะ หรือลองไปหาใน Shopee ดูก็ได้ แต่ Shopee คือถ้าทำ Amazon เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อจากโรงงานครับ เพราะเมื่อไหร่ที่เราไปติดต่อดีลที่เขาไม่ใช่โรงงาน เมื่อไหร่เขาหยุดขายเราเจ๊งเลย เพราะฉะนั้นอยากให้ดีลโรงงานให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือที่จีนนะครับอ่ะ ก็เห็นแล้วนะฮะ มันก็พอมีส่วนต่างทำกำไรได้ เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับ ผมกล้าพูดเลยว่า ใครที่สนใจทำพวก Ice Cube Tray นะครับ คุณลงทุนไม่เกิน 1,000 บาทแน่นอน แต่ว่ามันอาจจะมีบวกค่าส่งนิดหน่อยนะครับ ดูแล้วนะฮะในล็อตแรกเนี่ยคุณสามารถลงทุนหลักร้อยได้เลย ไม่ใช่เรื่องไกลตัว วันนี้ถ้าพูดคำว่าลงทุนเพื่อมาชวนมันต้อง 3 4 5 หมื่นแล้วครับ แต่เนี่ยคุณลงทุนแค่1,000เดียว พูดตรงๆนะ มันมีโอกาสเจ๊ง แต่ถ้าเจ๊งมันก็ไม่เจ็บ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันขายได้ มันออกเรื่อยๆ มันทำเงินให้คุณทุกวัน แล้วคุณก็มี product ที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถึง 30 ถึง 40 ชิ้นนะ กำไรนะฮะ บอกเลยว่าบวกลบเดือนละแสน มันเป็นไปได้ครับอ่ะหวังว่าคลิปนี้นะฮะ ก็ปิดจริงๆ แล้วก็จะหวังว่ามีประโยชน์สำหรับใครที่คิดไม่ออกว่าจะหาอะไรมาขายนะครับ ลองดูครับ Ice Ball Mo ใช่ไหมคำที่คน search เยอะที่สุด ไปลอง search นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เรียนกับ oatonline นะครับ คุณมี Jungle Scout แล้วอย่าลืมนะฮะ ถ้าเกิดคุณตัดสินใจทำธุรกิจนี้ หา keyword ที่เกี่ยวกับตัวนี้ให้เยอะที่สุด ถ้าคุณมี keyword สัก 800 คำนะฮะที่อยู่ใน listing ของคุณนะครับ มันหมายถึงทำเลคุณตอนแรกอะถ้าเกิดคุณไม่มีไอเดียคุณไม่เก่งภาษาอังกฤษ คุณอยู่ในซอยลึก แต่ถ้าเกิดคุณมี keyword เยอะ คุณอาจจะอยู่ในตลาดที่คนเดินเยอะ หรืออยู่หน้ามอหลังมอที่ตลาดลูกค้าเข้ามาเดินผ่านไปผ่านมา และโอกาสขายได้ก็สูงตามด้วย เพราะฉะนั้นใครนะฮะได้แชร์กับโอ๊ตนะครับ oatonline ก็คือเครื่องมือ Keyword Scout นอกจากเราเจอสินค้าขายดีแล้ว อย่าลืมใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งก็คือ Keyword Planner เหมือนกันนะครับของ Google นะฮะก็จะมีคำใหม่แล้วก็มีคำใหม่ข้างล่างเยอะแยะ นี่คือโอกาสที่จะทำให้คุณขายได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นใช้เครื่องมือที่ผมมีแชร์ให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ ก็คุยมาเยอะแล้ว ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้คลิปนี้ยาวมากนะไม่รู้ใครจะดูจบไหมนะครับ แต่ถ้าใครดูจบก็ขอบคุณด้วยแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะฮะว่า พูดแบบยาวนี้นี่ไม่มีตัดเลยนะฮะ ไม่มีตัดโหดมาก อ่ะ จบท้ายคลิป oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเริ่มต้นเรียนแบบจับมือทำกับเรานะฮะ ดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอดนะครับ การันตีคืนเงินด้วย 0661599399 หรือ Line ฮะ ไปกดที่หน้าเว็บได้นะครับ เพิ่มเพื่อน หรือนี่สแกน QR code ด้านซ้ายล่างได้นะฮะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็ท้ายแล้วนะฮะ ฝากติดตามช่อง YouTube โอ๊ตออนไลน์ด้วยนะครับ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งยุคนี้ผมไม่ต้องมีรูปแล้วแหละ กดยังไง ผมว่าทุกคนรู้หมดแล้ว เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ติดตามนะฮะ จะได้รู้เรื่อง หรือเอาง่ายๆเข้ากลุ่ม LINE ก็ได้ สแกน QR Code อันที่ 2 นะครับ เข้ากลุ่มผมเวลาอัพคลิปผมโยนลงกลุ่มทุกคลิป นะฮะ ยังไงก็ฝากติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าคลิปนี้โคตรยาวเลย <laughs> เดี๋ยวตัดต่อเสร็จจะไปดูนะฮะแต่ไม่ตัดต่อพูดผิดไม่ตัดต่อเทคเดียวกี่นาที นรกมากคลิปนี้ ไปละ